สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม Airwavy โดยวันนี้ก็ตามผลโหวตเลยครับ สอนการเปิดเซิร์ฟแบบ mod บวกกับ plugin ในฝั่งของ Fabric นั่นเอง โอเคนะครับ เราไปเริ่มกันเลย โดยผมต้องเกริ่นนำก่อนเลยนะครับว่า plugin เนี่ยนะไม่จำเป็นต้องลงในตัวเกมนะครับ เหมือนเราเล่นในเซิร์ฟอื่นนะครับที่มีมินิเกมต่างๆนะครับ เราก็ใช้แค่เจ้าตัว Minecraft เนี่ยเข้าไป เราไม่ต้องลง mod หรืออาจจะลงพวก OptiFine เล็กๆ น้อยๆนะครับ ส่วนในฝั่งของ mod นะครับบางอันเนี่ยนะเราต้องลงนะครับ เวลาเราโหลด mod นะครับผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกเลยว่าอย่างเช่น only client mod หรือว่าเป็นพวกเฉพาะฝั่งตัวเกม และ only server side mod ก็คือแค่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือถ้าไม่มีเขียนอะไรเลยนะครับ ก็ให้คิดไว้เลยนะครับว่ามันต้องลงทั้งคู่ครับ ทั้งฝั่งของตัวเกมและฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง และ mod ที่จะทำให้ Fabric รัน plugin ได้นะครับ ก็คือ mod แค่ Cardboard นั่นเอง Cardboard นั้นนะครับเป็น mod ที่ทำให้เซิร์ฟ Fabric ธรรมดานะครับสามารถรัน plugin ได้นั่นเองนะ คือผมต้องการที่จะบอกว่าเจ้าตัว Cardboard เนี่ยนะมันยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะครับ ซึ่งมันยังไม่ใช่ตัวเต็มแบบสมบูรณ์บั๊กหรือข้อผิดพลาดอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะครับอ่าอย่างอย่างเช่นผมไปลองมาแล้วนะครับ WorldEdit ไม่สามารถลงได้นะครับอ่ามันมันลงได้แหละแต่มันใช้งานไม่ได้นะครับกับ Cardboard นั่นเอง โอเค เรามาเข้า tutorial ของผมกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็พิมพ์ไปเลยว่า Fabric นะครับอ่านะครับเป็น Fabric เพิ่ม Minecraft ด้วยไม่งั้นจะเจอแค่ภาพผ้านะครับอ่าจากนั้นนะครับก็สามารถอาศัยตามลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะมาที่เจ้าตัว download here ตรงนี้ก็มาที่เจ้าตัว download installer เลย จากนั้นนะครับก็ทำการโหลด plugin Cardboard มานะครับ โดยค้นหาไปว่า cardboard minecraft ครับอ่าหรือจะอาศัยตามลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้นั่นเองนะครับ โอเค แล้วกดโหลดเลยปุ๊บ ขั้นตอนถัดมานะครับก็ทำการโหลด Java สิบหก ครับมันอ่าอันนี้เหมือนเป็นตัวทำให้เปิดเซิร์ฟ Minecraft เวอร์ชันใหม่กว่า หนึ่งจุดสิบเจ็ด ได้นั่นเองนะครับ Java สิบหก ดาวน์โหลด หรืออาศัยตามลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้ ก็กดมาตรงนี้นะฮะแล้วก็เลื่อนมาที่เจ้าตัวหาเจ้าตัว Windows หกสิบสี่ Installer นะฮะอ่าก็กดติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดไป หลังจากโหลด สาม ตัวนี้มาเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้ทำการติดตั้ง Java สิบหก เลยนะครับ โดยเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้ทำการกด next ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนั่นเอง อาจจะใช้เวลาสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในการติดตั้ง Java สิบหก นั่นเองนะครับอ่ะหลังจากติดตั้ง Java เสร็จนะครับ ให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ของคุณเลยครับอ่ะอันนี้จะตั้งชื่อว่าเป็น cardboard Server หรือกัน โอเคนะครับ เราได้เจ้าตัวโฟลเดอร์ cardboard server แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเปิดเจ้าตัว Fabric เลยนะครับอ่าที่ดาวน์โหลดนะครับอ่านี่ Fabric Installer ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับเรามาติดตั้งลงตัวเกมก่อนนะครับอ่าเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากครับ เราสามารถกด install ได้เลย มันจะเซตอะไรให้เสร็จสรรพนะครับอ่าสำหรับใครที่มีเจ้าตัว Minecraft Launcher แบบเก่าและแบบใหม่นะครับอ่า Minecraft Launcher มีเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้สำหรับฝั่งของคนที่โหลดมาจาก Microsoft Store นะอ่าก็เลือกเป็น Microsoft Store X slash Xbox นะครับ หรือว่าใครที่ยังเป็น Minecraft Launcher ตัวเก่าอยู่นะครับ ซึ่งเป็นอ่าไอตัวไหนนะตัวตัวนี้นะครับอ่านะครับ ก็สามารถกด Stand Alone Win สามสิบสอง ได้นะครับ นั่นเองนะ ก็สังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ ไอคอนมันจะถ้าเป็นรูปแบบใหม่นี้ให้กดตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นหน้านี้ก็ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ แสดงว่าคุณยังไม่ได้ติดตั้ง launcher ตัวใหม่นั่นเอง หรือว่ามีแค่ launcher ตัวใหม่นะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับเพื่อจะติดตั้ง Fabric ที่เซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับเลือกเป็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างเลยนะครับ ก็กดจุด สาม จุดตรงนี้ก็มาที่ Desktop แล้วก็โฟลเดอร์ที่คุณสร้างนะฮะ กด Open เข้าไปนะฮะ จากนั้นกด Install เลย แล้วก็รอครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะมี Pop up เด้งมานะครับ ว่ายังไม่มีไฟล์ หนึ่งจุดสิบเจ็ด Server เลยนะครับ ให้ทำการกดดาวน์โหลด Server jar เข้าไปปุ๊บนะครับ ให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะครับ พอเป็นสีเขียวปุ๊บนะครับ ก็สามารถกด generate ตรงนี้ได้ เพื่อทำให้มีไฟล์ run.bat เพื่อจะทำให้เรารันเซิร์ฟง่ายๆขึ้นมานะครับ อ่ะ กดไปเลย ครั้งเดียวนะ เออ ครั้งเดียว จากนั้นกด done ปิดหน้าต่าง จากนั้นนะครับก็มาที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเลยนะครับ เราจะเห็นไฟล์ Fabric ที่มันทำให้หมดนะครับ อ่ะสำหรับใครที่ทำตามถูกวิธีนะครับ ก็จะมีไฟล์ start.bat กับ start.sh ขึ้นมานะครับ ใครที่ใช้ Windows นะครับ ให้มามุ่งเล็งที่เจ้าตัว start.bat นะครับ Mac กับ Linux ใช้ start.sh ได้นะครับ ผมเป็น start.bat เพราะผมเป็น Windows นะครับ โอเคนะครับ ให้ทำการคลิกขวา edit with notepad plus plus หรือว่า edit ธรรมดาก็ได้ ในกรณีที่คุณไม่มีเจ้าตัว notepad plus plus นะครับ และให้เพิ่มข้างหลังไปว่า no G U I นะครับ จากนั้นก็เซฟปิดเข้าไปได้เลย และสามารถรันเซิร์ฟได้เลยครับ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะเป็นการเปิดครั้งแรกนะครับ ถ้ามันไม่ไปต่อแล้วก็บอกว่า press any key to continue นะครับ อ่า นะครับ ถ้าสามบรรทัดสุดท้ายนะครับ มันขึ้นว่า fail to load E U L A text นะครับ อ่า นะครับ ขึ้นแบบนี้ประมาณนี้ มีคำว่า E U L A ก็แสดงว่าคุณมาถูกวิธีแล้วครับ อ่า ถ้ามันขึ้นคำอื่นก็ให้ลองถามผมใน Discord หรือว่าลองแก้ปัญหาเองก็ได้นะ อ่า ให้มาที่เจ้าตัว E U L A text นะครับ สามารถกด double click ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนจาก false เป็นคำว่า true นะครับ save ครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปและ run serve อีกครั้ง ถ้าคือว่า done นะครับ ก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลง mod หรือลง plugin ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า stop ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด return หรือ enter ไปก่อน จากนั้นนะครับเราก็สามารถเริ่มเอา mod ลงได้เลยนะครับ ซึ่งผมมีเจ้าตัว Cardboard นะครับอ่ะซึ่งหัวใจหลักนะครับของคลิปนี้นะครับก็คืออยู่ที่เจ้าตัว mod Cardboard ของเรานั่นเองนะครับ เราจะทำการลง mod cardboard ของเราไปนะครับอ่ะโอเคนะครับ แล้วก็เลือก mod ของคุณ ผมจะใช้เป็น mod Apple Skin นะฮะอ่ะแล้วก็มาลงที่เจ้าตัว mod ของเราตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ได้รูปแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมแนะนำนะครับให้ลง Fabric เอ็ม พี ไอ เข้าไปด้วยนะ โอเคนะครับ แล้วถามว่าพี่แล้วโฟลเดอร์ plugin หายไปไหน อ่าโฟลเดอร์ plugin นะครับ เราต้องรัน step นี้ก่อนนะครับ ถึงโฟลเดอร์ plugin มันจะโผล่มานั่นเองนะครับท่านผู้ชม ให้ทำการรันอีกครั้งครับ โอเคนะครับ ถ้าคือว่า done นะครับ แสดงว่า mod ของคุณเนี่ยนะ สามารถเข้าได้ดีกับเจ้าตัว mod Cardboard เลยนั่นเอง ก็ยินดีด้วยครับ อ่ะยังไม่เสร็จแค่นี้ครับ เรามาลง plugin ได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่า plugin เนี่ย เจ้าตัวโฟลเดอร์ plugin เนี่ยนะ มันจะงอกออกมาตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ มันจะมีโชว์มาตรงเซิร์ฟของเราเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ลง plugin ตามปกติเหมือนที่เปิดในเซิร์ฟทั่วไปได้เลยนะครับ ผมจะใช้เป็น plugin server side ด้วยกันนะครับ อ่า เป็น plugin เกี่ยวกับคลิกป้ายพวกนี้นะครับ ใครทำเซิร์ฟก็น่าจะคุ้นเคยดีนะครับ จากนั้นนะครับก็ตาม step ครับ stop แล้วก็เปิดเลยนะครับสาเหตุที่ผมไม่ให้ใช้ reload นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิด bug ได้สูงนั่นเองโอกาสสูงมากนะครับอ่ะก็ให้ทำการปิดแล้วก็ run อีกครั้งครับ โอเคนะครับ ถ้ามีคำว่า done อีกครั้งนะครับ แสดงว่า plugin ของคุณนะครับก็สามารถ run ได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ เราสามารถมาพิมพ์ว่า pl อย่างนี้ได้เลย เราสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่าอ่ะก็จะเป็นการเช็คนะครับว่าเราได้ลง plugin ไว้กี่ตัวและตัวไหนบ้างนั่นเองนะครับ ผมมี server side ตัวหนึ่งก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ตามที่ผมต้องการเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็สามารถเริ่มเปิดเกมได้เลยเพื่อทดสอบนะครับอ่าก่อนที่จะมาเปิดเกมนะครับ ให้เรามาพิมพ์ที่แท็บ Windows ตรงนี้นะครับว่า percent app data percent แล้วกด enter เข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็ทำการเปิดไปที่ minecraft ตรงนี้นะฮะอ่าปึ๊บจากนั้นนะครับก็มาที่ mod เลยนะครับ folder mod หรือถ้าใครไม่มีนะครับ สามารถกด create new folder แล้วตั้งชื่อว่า mod ได้นะครับ มี s ด้วยนะ แล้วก็พิมพ์เล็กทั้งหมดนะฮะ จากนั้นก็ลง plugin เลยนะครับ ของผมเป็น Apple Skin แล้วก็ Fabric นะครับ ส่วน Cardboard ไม่ต้องลงนะครับ เพราะมันเป็นฝั่งของ Server Side Only นะครับสำหรับใครนะครับที่หาเจ้าตัว Fabric ไม่เจอนะครับให้ทำการมาที่ Installation ตรงนี้นะครับสำหรับ Launcher แท้นะครับ จากนั้นก็กดที่ New Installation แล้วก็หาเวอร์ชันเลยนะครับ ที่มันเขียนว่า Release Fabric Loader นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ศูนย์จุดสิบสอง กว่าอันนี้ณวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เออ โอเค ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อที่คุณชอบครับ เป็น Fabric จากนั้นผมแนะนำมากเลยนะครับ ให้เพิ่มแรมนะครับ ให้กด more option ตรงนี้นะครับ แล้วให้เลื่อนมาบรรทัดล่างๆนะครับ ถ้าผู้ชมสังเกตตัวแรกนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม เอส สอง จี นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น ห้าจี ถ้าคุณแรม แปด กิกนะครับ หรือ สองจี แบบปกติแหละนะ ถ้าเครื่องคุณแรม สี่ กิกนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็สามารถกด create ได้นะ แล้วก็มาที่ play ครับ แล้วก็ run ได้เลย เลือกเวอร์ชันก็อันนี้ Fabric Tester Play ก็จะมีหน้าต่าง pop up นี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็ให้ทำการติ๊กถูกและ I understand แล้วก็ play ได้เลยครับอ่าแล้วเราตัดภาพมาตอน run เกมเลยดีกว่า โอเค ก็ใส่พอร์ตตามนี้ครับ แล้วก็สามารถเล่นได้เลย เจ้าตัว mod Apple Skin อ่ะแล้วก็ server side ผมก็จะป้ายมาด้วยนะครับ server ไม่ใช่ <laughs> side นะครับปึ๊บอ่ะก็ทำการปรับเป็นโหมด survival ปักอ่ะท่านผู้ชมก็สังเกตมีเจ้าตัวหลอดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นระยะความอิ่มแน่เลยนะ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยใช้นะครับอ่าเป็นแต่มันเป็นตัวทดสอบได้ดี ก็เวลากินไปมันก็มีบอกนู่นนี่นั่น ผมจะลองตกจากที่สูงดูนะฮะปึ๊บอ่ะนะครับ ก็เวลาถือแอปเปิลนะครับ แล้วทำท่าจะกินเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดให้เพิ่มให้อ่ะผมต้องสูงกว่านี้ปึ๊บอ่ะเพิ่มแล้วเมื่อกี้เพิ่มแล้วโอ้นี่เห็นไหมอ่านะครับ มันก็จะมีกระพริบบอกว่าเฮ้ยนะครับ เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะหัวใจมันจะรีถึงไหนนะครับอ่าก็กินได้อ่ะเป็น plugin ที่เอ๊ะเป็น mod ที่น่าจะมีประโยชน์เลย ส่วนของ plugin server side นะครับ ก็ป้ายมาก็ฟรีฟรี diamond ชาติไหนวะเนี่ย free diamond อ่ะผมก็สามารถใช้เจ้าตัว plugin server side ได้ อย่างปกติเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองทดสอบดูคร่าวๆ และ enjoy ไปกับเพื่อนของคุณได้นะครับอ่ะนะครับ ส่วนวิธีให้เพื่อนเล่นเนี่ยนะ ก็ไปหาดูได้นะครับ ในช่อง airwavy นะครับ ช่องนี้แหละนะเออมีเพียบเลย tutorial มีเพียบเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดด้วย Zero Tier นะครับอ่าโอเค ก็ไปสามารถเปิดดูกันได้นะครับอ่ามีเปิดแบบ ngrok ด้วยนะครับ จะยุ่งยากน้อยกว่านะครับ เออ โอเคนะครับ ก็พบกันใหม่ครับในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ